สบายดีสบายดีกันตอนสวยๆเด้อทุกคนมื้อนี้เฮาก็พากันปุลุ่มปุ้มป้ามานำแม่มานำอ่อนมาแล้วก็นำไอ้ทันเนาะพากันมาซอกอยู่หากินตามธรรมชาติเหมือนเดิมเนาะทุกคน <laughs> ก็คือ
ปีนึงเลยเดี๋ยวเนาะอันเนาะ
พากันมาหาปลาเนาะ
ว่าปี
มาหาปลาอยู่หนองสาวบ้านนะคะ
อืม
เจ้าที่
เอา มันเป็นอะไร
เดี๋ยวมารอลุ้นเนาะทุกคนว่าเราจะมาหาปลานี่เราจะได้ปลาอย่างไปกลับคืนไปเหือนได้เนาะ
อืม เอ้า
ทำบักลงนะหลงกัน
ปักคงหมดแล้วเว้ย
อุปกรณ์ของเราจะเอามามื้อนี้ก็คือ
เออมันบ่แห้งเนาะ
เฮ้ยบอกยาเนี่ยมันยา
มีมองแล้วก็มีกระหวีเนาะ เอามากวด
ที่เรือ แม่เขายังมาก
ว่าจะพากันมาซ่อนปลาซิว เราก็ไม่ได้เอาอันนั้นมากวดเอาเนาะอ่อนเนาะ
อืม
โมโหโมโห
มันสะดุ้งคิดแม่นน่ะคิดได้เลย
นี่ จะเป็นหนองอยู่นี่ ตอนนั้นน้องบอมกับยองยู่และแม่พากันมาตอนนั้นใช่ไหมมาเอาปลามาเอาตัวกบเนาะตัวกบได้หลายหลายทุกคน
นี่ได้อาบเลยตอนนี้
จะเป็น10 โตก็ยังมี
แซกไปแซกมาแซกไปแซกมาเอา มันมีปิ้งดิ
บ่เหลือ
<laughs> อยากว่าคือไออ่อน
นี่ตัวเดียว
เดินตาขนาด
นี่แต่อ่ำมาที่ สบิดสิได้ไหมนะ
ไอทันยานปิง
โอ้
เอาเลยก็เอาไปตาเรื่องค่ะ
ปลาซิวอะไรเนาะโยแต่ปลา
ซิวปลาซิวน่ะ
คนที่ได้ใคร
เนาะบ่แห้งที่กันห้าแห้งว่ะ
น้องนี้มีคนมาพากันมาหลายหลาย
บ่แห้งอีก บ่ อย่างลอยเบาบ่แห้ง
เอาไม่เอาจับตัวแม่
แล้ว มาเอาดูสิ
โอ้ดูสิได้ใครเนี่ย
เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะทุกคนว่าจะได้ปลาอย่างกลับคืนแต่ตอนนี้ก็สิลองซ้อนมันก่อนเนาะ
เข้าฟัง ว่ามันแท่งแล้ว
ตัวนี้เอาตัวอย่างก็เอาหมดโอ้ยสิได้อยู่อ่อน
เซ็กกวนเลยนะท่าน กวนเลยนะจริง จับมองคือกูเฮ็ด
บ่ได้จักตัว ตกแตกนะเขาหมายว่ากวดเป็นหน้าไปเลยนะ
บอกเขาว่าตกเลยเขาว่าตกแล้วเอาหมองน้อยเสือกก่อนหมองน้อยเอาไปซิวนี่ก่อน
โอ้ยบ่ยันเอาสิมันบ่จมหรอก
อืม
คือเทวดา
บ้าเราที่บ่ได้
<laughs> โอ้ยสิได้กินอยู่อ่อน
ตัวอะไรสิ
ยืนอยู่นี่
มีตัวอะไรคะ
โอ้ตัวเหนียวเอามุ้งกัดมุ้งแม่
เดี๋ยวจะปลากัด
นี่ก็ กันจังว่าเอาไปหิว
มี
เอามึงจะมานะแม่
อ้าว
<laughs>
แม่ยัง
ดู
เอ้า
ได้ป่ะ
เนี่ย
มีตัวเนี้ยเนาะ
บ่ใส่เขาบ่ใส่นี่อ่ำสิดีก็ได้
ไล่คนกันไล่แนวได้
นี่นะแซกไปแซกมาแซกไปแซกโอ้บ่แซกบ่ได้มาเว้ย
โอ้ยสำนีสิพอไล่
โอ้ก็ได้ไล่มันออกโก
ลอยอาบเอ็ดก็ไหม
บ่ต้องโอนออนไลน์หาว่ามันเข้าคิตตี้นั่นแล้ว ไปเฮ็ดปลาข้อนี่นะเขากี่ที่นึงแล้วนะ
อีบัวเยี่ยมมองกับตัวนี้
พ่อวะ เงียบ
เหยียบมองคาด <laughs> เหยียบมองคาด
พี่กายนี่ปลาคอใหญ่หลาย
อืม
โอ้ยปลาคอใหญ่สิว่าถ่วมลงเยี่ยมมองจุดคัดเป็นช่องมุด
โอ้ เป็นปุ้มเลยนี่
นี่ เดี๋ยวเราก็สิมาเบิ่งกันเนาะเดี๋ยวตอนนี้ขอซ้อนแป๊บหนึ่ง
นะ
เขาบ่ได้เปิด
เอามา
แล้วเราพากันซ่อนตัวปลากัดไปค่ายให้เด็กน้อย
โอ้เขาไปตีตี
ป้าเดี๋ยวสี่เดือนห้าก็ยังบ่แห้ง เลิกแห้งวันนี้เลยอ่ะ
อันนี้
นี่อะไรว่าบ่แห้งเนาะ
บ่เลิกเลยก็น้องอันนี้นะบ่เลิกว่าซั่นบ่แห้งเลยก็
เออยังงงว่าเป็นหยังเป็นซ้ำนี้ตลอดเลยว่ะ
บ่ก็ลงก้อนนี้น้อยนึงฮอดยามแห้งมา ฮอดคาฝนไปเลยนะบ่แห้งจักเทื่อฝนแล้วก็ไปเลย
เออ
ฝนแล้วก็มีน้ำอีก
แกเบิ่งปลาซิวนี่ที่
เฮาย้านมันน้ำขึ้นอีกบ่นี่อันวางฝนตกแห้งๆหั่นเนาะ
เนาะ
ตอนนี้แม่ก็เอากวดมองไปพุ่นเนาะเพิ่นสิกวดตูมมาไอ้ทันก็จับมองท่า เฮาบ่ได้เอาอันนั้นมากวดเอานั่นเนาะ
โอเค
เอา
มุง
ด่างเอามุงหั่นน่ะ
ที่กระดุงเนาะคือสิได้
เขามีมุงสักคักแท้เอาปลาซิวซื่อ
เนาะ กระดุงกะดึกแม่นเด้อ
อืม
กระดุงน่ะซาวเนาะนะ
เอามาอันนั้นละตักขึ้น
ว่าจะ เราสังเกตเบิ่งตัวใหญ่ตัวน้อยอันปลาซิวน่ะเบิ่งดู
บ่ฮู้แล้วมันก็โอ้ตัวน้อย
โอ้ตัวเป็น
เต้นคาหมองอีก
น้อยๆนี่ เต้นปลอกๆ
บ่ตัวใหญ่ก็มี
เขาตัวใหญ่นี่เอาได้2-3เทื่อนึงก็เขากับเมียเอานี่ แล้วก็แล้วเลย
ได้ปะ เป็นเด้อ
เอามันเบิดเท่านั้นแหละ ตัวสุดท้ายมันตัวน้อยตัวน้อยนี่โอ้บอกว่าแล้วตรงตัวน้อย
โอ้ยรถมองตลอกตลอกเลย ตอนนี้เราก็ไปอ่อนเป็นกำลังใจให้ไอ้ทันกับแม่อยู่เนาะ <laughs> พากันจับส้นมอง เพราะว่าตอนนี้เพิ่นกำลังตีอยู่กวดบ่แม่นตีส่วนแม่ก็โทรให้ตัวปลาคอหรือปลาดุกอีหยังสักอย่างเข้ามองก็ยังบ่มีวี่แวว <laughs> ส่วนไอ้ทันก็เอาตัวปลาซิวอยู่พุ่น
มีว่าหัว
มาขวดเสื้ออ่ะพี่แม่
เออผู้เดียว
ตัวสวยใช่ปะ
จะดึงมองดู
ยันโอ้แต่ว่า
เฮ้สุด
บ่แม่นไอ้ทันเตะบ่
ปิงน่ะ ลอยมาห้าเลย
โอ้ยเฮ้ยอย่างดิจับพิมพ์บุบบับบุบบับ
ลอยมาห้าเลย
บ่แม่นดอกบ่แม่นบ่คันดอก
ปิงลายก็ปิง พูดอ่ะโอ้เป็นปุ่มเลย
ปิงน่ะ
แม่นปลาได้ปีงเลย
อ่ะบ่ได้ก็บ่ขี้ยาน
น่าจะปิ้งอยู่
เอ้ยอ่อนกระยานเอาตัวปิง
โอ้บ่ลงพยาน
<laughs>
เอ้ยว่าเอ้ยสิบ่มา
ยานปิง
เอาบ่อยากมา อ่า
ดึงเข้าไปรถ รถให้ดอก ไอ้สีแห้งมาแล้วไอ้สีน่ะ ปิ้งไอ้สีน่ะ
มากวนมันเนาะ
เออได้แล้วว่ะแม่
เอาไปดู
เอ้ยอ่อนกระวิ่งกระวิ่งกระวิ่งเอากระต้องนี่บ่
มันก็ต้องเอา
เอาโยนเลยก้อนนี้นะ เอา
เอาวิ่งมา
โอ้ พูน่ะพูน่ะ
โอ้ตัวใหญ่ทีเนี่ย
พูน่ะ
ฮักคอบอก
ไปลงไอออน <laughs> ไปลงไอออน <laughs> โอ้ตัวเยอะแท้
เออเฮ้ยมันปีก
เลยกระลุดเลย
เอาไหวไหม
เอาไว้เลยหมดแล้ว
บอกสักเศษบอกอ่ะไม่สี่เซน
นี่เสีย
ในซ่องโตแล้วนะทุกคน
เออ โอเค
นี่
ดึงขึ้นไปให้เราดู
ได้ซ่องโตแล้วซ่องคนลงไป
เออ
<laughs> ยังซ่องคนนั่งอยู่นี่
เอาไหม
นี่ประมาณนี้เนาะ
เห็นแล้วบ่
นี่
เดี๋ยวดึงจะไปปะเนี่ย
อู้มีตัวใหญ่ตัวน้อยได้ ไปเอาเสื้อข้องวันนี้นะ
เสื้อคอเหรอ
อยู่ไหนเด้
ไป
ได้อีกตัวหนึ่งแล้วนะทุกคน โอ้ทางพี่ก็เสียแท้เสียว่าได้
โอ้วิ่งสบกาแล้วเดี๋ยวนี้
เจ้าไอ้ถูก บ่ทกเรียบ ทุงแต่พุ่นไป เหรอเออทุงข้างนั้นมา ทุง บ่เฮมันมองอันเป็นเข่งๆตีนมันสิน่ะ
เออ
อันนี้ข้าอยู่
คาป้าปะ
อืม
ขาขี้ต้ม
เทียบ
อืม
<laughs> โยนไปบ่ถึกนี่ได้อีกตัวหนึงอะเนาะประมาณนี้ซ้ำนี้ บ่มีตัวเยอะเนาะได้ตัวเยอะตัวเดียว ย่าใส่อันน้องต้มหลายๆ <laughs> อ๋อทุกคนเมื่อกี้เราก็กู้มองเฮือบแม่เนาะแต่ว่าไปเห็นปลาดุกนี่มัน ห่างคาด
เออไอ้อ่อนจับ
เฮ้ยแต่อ่อนจับกล้องเขาได้
ฮะ
<laughs> ห่างคาดเนาะทุกคน ก็บ่ได้ซ้ำปลาดุกตัวนี้ ตัวที่สี่ที่ได้ตัวปลาเนาะแต่ว่าปลาดุกตัวนี้มันก็ห่างคาดไปแล้วก็บ่ได้ปลาสามตัวคือเก่า
ได้ปลาดุกหางขาด โอ้ยปลาดุกหางขาด
ปลาดุกนี่มันเป็นพยาธิ
อืมระวังมือ
ให้ซ้ำมือซ้ำเสียงถูกไหมคะ
ขึ้นบกบ่
ปลาดุกปักตั้งปลาดุกกัดเออ
อืม
เอ้า
โอ้ย
มันจะเป็นอะไรแท้
ทุ่งดีๆแม่ นี่มันสิออกกันดิทางคุณเด้ ออกกัน
ที่มันขึ้นเทิง
มันคือโตเดือกัดเลยเนาะ
มันก็ยากรอดก็อย่างเอามาที่ลงน้ำนี่แล้วก็แล้ว
เอาที่ลงน้ำเลยไหม
เอาย่ามันปล่อยมันซะ
จังนั้นมันก็ฟักไข่ไป
อืม
ปล่อยไปทึกมองอีกจ้ะ
ฮักบ่ต่ำดอกก็บาดที
สิกดอีกวะ
กวดอีหวะ ท่านกวดอีบ่ท่าน
มันยิน จ้าง
ก็หงไรมันจะปลาคิวดิ
บ่ มันไปทางเด้อปลาซิวเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะได เฮากวดสิแตกสวาไปเลยน่ะ
โอ้นี่อ่ะปลาซิวมันน้อย
มิดจัดเลยเนาะ กวดไปทางพุ่นบ่
มันบ่อยมากลาย
นี่
ถืออีกละ
ขานั่นนี่
มันตั้งยากขึ้นที่บอก สิกดอีกวะ สิกดอีกวะบัดนึงวะ
เอามันบ่ต่ำ
สิพากันไปเถอะบัดนี้
ไปทางเดิมวันนี้
แม่ก็มาโซนอีกเนาะ
แล้วฝนตกแล้วน้ำยังซื่อๆจังบ่มีน่ะ
ฝนตกแต่ว่า3 มื้อ 3 คืน เบิ่งป่อนกบเด้อเนาะ
นี่ก็มี
ยังมีอยู่บ่
นักล่ากบก่อนนี่ยังบ่ฮู้ว่า
นั่นแหละยังว่ามันเป็นอะไรเด้อมันเกียงๆอ่ะ
มันน้ำแห้งแล้วนะเขามาเอามึงเขาถื่นนะนี่ขึ้นนี่นี่ วงมือ
นะบ่ได้ก็เบื่อ
เบิ่งปลากระเดิดอยู่หมองไอ้ทัน
อืม
คือได้ไล่แท้ไอ้ทันเอ้ย
อีกหลังน่ะ
<laughs> มาอย่างผิดหวังได้ปลากลับบ้าน3 ตัวมา4 คน <laughs> ได้ปลา3 ตัว
ปลาเนี่ยที่ไปกิน
เดี๋ยวจะปลากระเดิดไหม
คิดบ่
แนว
ปลานี่เนาะนี่นะ
มันเพิ่งกินอันสุเถือเอื้อยมาหันแตกซัว
ประมาณนี้
ซัว
อืม
นี่เลยพุทธที่มาพุทธเนี่ย
กลับปนี้นะทุกคน
มันจะได้หมด
มาแบบลุกทุนขนาดเนาะมาได้ปลา3 ตัวมาได้ปลา4 ตัวแต่ปล่อยไปตัวหนึ่งเนาะ เพราะปล่อยไปปลาดุกที่ห่างขาดเมื่อกี้นี่เป็นพยาธิเมื่อกี้นี้ ก็บ่ฮู้มันเป็นพยาธิฮู้แต่ว่าห่างมันขาดก็บ่ฮู้ตัวอย่างกัดก็มาลุกทุนได้ปลา3 ตัวก็พากันกลับบ้านซังย่อย <laughs> เขาเจ้ามาหาหลายโพด
ทุกวันนี้ลายเนาะอ่ะเนาะเด็ด เด็ดเอเวยาเจ้าขนาด ที่เด็ด หอมขนาดเลย เอ๊ะมันก็ลายนี่หอมงุ้ยเลยนี่
เอออันนี่นะ
หอม
เนี่ยนั่นนาย
บ่แม่นนะ
เอิ้น เออพวกนั้นจีนายปลอม
โอ้เลย
ที่ไหน
หอมงุ้ย
เอาไปโฮมยา กลับไปนี่ทุกคน
หอมเลย
เฮ้ยมาก็ได้ปลา3ตัว
4 คูณ 3
<laughs> เออ4ตัวไอ้ทันไอ้จัน <laughs> ปล่อยไปตัวหนึ่งดิ อ๋อทุกคนเมื่อยเราก็ได้ขี่รถแบบไก่เติบเนาะกะไก่สมควรได้เนาะ <laughs> กะไก่สมควรได้เนาะ <laughs> แบบได้ปลา3ตัวได้ปลา3ตัวได้ปลา3ตัว <laughs> อ๋อ ได้ปลา4ตัวแต่ว่าปลาดุกให้แม่นเฮาบ่เอาเนาะมันเป็นจังซั่นแล้วก็เลยว่าบ่เอาก็เลยได้3ตัว ก็แม่นไป4คนได้3ตัวเนาะที่จริงก็ได้4คนผู้ละตัวหั่นแหละ ก็เป็นจังซั่นก็เลยบ่เอานะทุกคนได้ปลาคอ3ตัวเฮาก็เลยกลับขึ้นมาเฮือนซะเนาะเพราะมันบ่ได้อีหลีทุกคนเพราะมีคนไปซ่อนหลายโพดแต่ตอนที่อันฝนบ่ทันตกหั้นนะเนาะอันอยู่เนาะตอนว่างฝนตกอัน 2-3 มื้อหั้นนะน้ำมันแห้งเนาะแล้วก็มีชาวบ้านเฮาก็พากันเป็นหนองธรรมชาติเพิ่นบ่ได้ปล่อยปูปล่อยปลาไผไปหากินก็ได้เนาะแล้วเพิ่นหั้นก็พากันไป ซ่อนหลายคนเนาะอยู่หมู่บ้านเฮาพากันไปหลายๆคนอยู่แล้วเฮาก็ไปคนสุดท้ายนะทุกคนไปคนสุดท้ายก็เลยบ่ได้หยังกับเขามาเลยได้ปลาคอ3ตัวแบบนี้เพราะว่าไทบ้านเฮาไปซอกหากินหลายโพด <laughs> ช่วงนี้ก็เป็นอาหารแบบขาดแคลนเด้เพราะว่ายามฤดูแล้งขาดเขินยามฤดูแล้งอีหยังมันก็แห้งเหี่ยวเซี่ยวสาดไปหมดแล้วเนาะแล้วเฮาก็ได้ไปแบ่งปันกันซำลิดซำลานไปหมดแล้วเนาะตัวปูตัวปลาอีหยังแล้วก็บัดนี้เฮาก็สิกลับมาเฮือนกลับไปเฮ็ดเวียกอย่างอื่นต่อเนาะก็น้องบอมก็สิปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด
ขัดขืน
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย